ไม่รู้จักกาลเทศะ ขึ้นหน้าขึ้นตา นี่พูดตรงๆนะ นี่เป็นพระ ถ้าเกิดว่าไม่เป็นพระเนี่ยทะลึ่งขึ้นหน้าบ่อยๆเนี่ย ฉันกะจะตบให้หัวทิ่มจริงๆเลย เกลียดขี้หน้ามันจริงๆไอ้เต๋าเนี่ย
พบกับดาวตลกน้องเต๋า
ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่
หลวงพี่
พี่เต๋า มาแล้วเหรอ ฉันอะไรมายังเล่า
ยังไม่ได้ฉันเลยรอหลวงพี่กินก่อน
นี่เตรียมสำรับกับข้าวไว้ให้พี่เต๋าเนี่ย
อะไรไว้ให้อ่ะ
โอ้ยหลายอย่างเลย เมื่อยไหมเดี๋ยวฉันนวดให้
เอาตรงนี้
ตรงนี้นะ
เมื่อยเมื่อยหลัง
พี่เต๋าดูแลสุขภาพด้วยนะ
ตรงคอตรงคอ
เออ นั่นแน่
บีบบีบดีๆสิ
นี่พี่เต๋าเนี่ยหน้าวัดเราเนี่ยฝรั่งบานเลย
หืม
ฝรั่ง
ฝรั่งบานเลย
เออ
ไปเอามาจิ้มพริกเกลือสิ
คนละฝรั่งกัน
พรุ่งนี้ไปบินมาให้ได้นะ
อะไรอะ
ถ้าเกิดไม่ได้เป็นเรื่องนะ
จะเอาอะไร
เอาฝรั่ง
เอ้ย นี่นี่ไอเด็กวัดเราที่มาจากเหนือน่ะ
อืม
เขาก็เอาข้าวต้มมัดไปขายหน้าวัดไง
เหรอ
เออ แล้วฝรั่งมันลง ช่วงนี้ฝรั่งมันลงเยอะ
เหรอ
ไอ้ฝรั่งเขาเจอเขาก็ถามเลย เฮามัด เฮามัด ไอเด็กวัดเรามันก็งงอะดิฝรั่งไว้ถามอีก
ใช่
เฮามัด เฮามัด
อือฮึ
ไอ้นั่นเขาลุกขึ้นตอบเลย
ว่า
เฮาบ่ได้มัดแม่เฮามัด ชอบป่ะพี่เต๋า ชอบ
ดี
ชอบเนาะ
นวดไปเรื่อย
เร็วๆเล่นเล่นเล่นต่อกำลังขำ เร็วๆพี่เดี๋ยวหมดเวลาเร็ว
ชอบเหรอ
เร็วๆเร็ว
เฮ้ยมัวเล่นอะไรหลวงพี่
หยอกหยอกพี่เต๋าเฉย
ต้องมาหยอกมาหยอกอะไรแล้วเนี่ยแล้วได้เนี่ยแบ่งกันไหม
ๆไหน
เนี่ยแบ่งเปล่า
เอาไม่ได้โทรเรียกแม่มาเลยไง
โทรเรียกก็ได้ไปแล้วดิ
นี่พี่เต๋าถ้าเกิดว่าไม่ได้รางวัลวันนี้พี่ดูแถวหน้าไว้เลยทั้งแถวเลย กระเป๋าหนักถ้าเผลอเมื่อไหร่พี่ฉุดเลย
ไม่ต้องห่วง
ผมเตรียมกุญแจรถไว้แล้ว
อุ้ยแต่ว่า
นี่เรานึกยังไงมาอยู่ในคุกกันเนี่ย
ไม่ใช่กุฏิ
ฮะเอากุฏิเหรอ
กุฏิพระ
กุฏินะ
กลัวกลัวว่าฉุดแล้วจะไปไหนไม่ได้
และแล้วร่างทรงก็มาถึงคุณชายมาที่วัด
กลัวว่าจะหนีไม่ทัน กลัวหนีไม่ทัน
ไม่รู้ว่าหลวงพ่อจะอยู่ในกุฏิหรือเปล่า
แต่ดูเงียบๆนะแม่นะ
เออขอโทษทีนะจ๊ะ
จ้า
เออมีใครอยู่ในกุฏิหรือเปล่าจ๊ะ
เอาถ้าวัดไม่มีคนอยู่แล้วจะสร้างให้หมานอนไงโยม
ฉัน ฉันก็ถามตามมารยาทจ้า
มาทำไรเจ้า
จะเอาของมาถวายจ้า
ฮึพี่เต๋า
อะไร
จะเอาของมาถวาย เอาอย่างนี้กับข้าวเก่าเททิ้งให้หมากินไปเลย
เห็นทิ้งเลยนะ
เฮ้ยโยมเอากับข้าวใหม่มา
เดี๋ยวกินกับข้าวใหม่
เพนนี้กินกับข้าวใหม่ จัดการเลยพี่เต๋า เททิ้งอย่าให้เหลือ เออนั่นแน่
คลัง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 
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
ทำเสียงจานจ้ะ
พี่เต๋า
ฮะ
ออกไปรับโยมมา
ได้เลยครับหลวงพี่
เดี๋ยวเตรียมปิ่นโตเป็นโตไว้ใส่กับข้าว
อ้าว
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
มาถวายเหรอจ้า
จ้า
อ่ะแล้วไหนปิ่นโตปิ่นโต
อ๋อ
มามาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยถือ
ที่ที่ฉันบอกว่าจะเอามาถวายน่ะ
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สำรับอาหารหรอกจ้า นี่จะพาลูกชายมาฝากจ้า
พี่เต๋าไปเตรียมปิ่นโตดิ
ไปเตรียมทำไมแล้ว
เอาใส่กับข้าว
กับข้าวอะไรแล้ว
ทำไมอะ
เขาไม่ได้มาถวายข้าว
แล้วมาทำอะไร
เขาจะมาฝากคน
ไปดูที่หมากินหมดยังเลยดูก่อนหมาโอ้โหหมาแก่ด้วยหมาแก่
ไม่ช่วยกันเลยอ่ะหลวงพี่
เป็นไงบ้างล่ะ
โอ้โห
เอางี้พี่เต๋าไล่กลับไปเลย
เล่าเล่นก็อย่างนี้แหละ
ไล่กลับไปเลยไม่เอาแล้วไม่รับแล้ว
ไม่ไม่ได้ดิ
ว่ายังไงจ๊ะ
แม่ครับเขาจะ
เขามาแล้วอะ
โอ้ยรับใครไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้ว
ได้อยู่
อันแล้วแต่พี่เต๋าเลยละกัน
เชิญเชิญข้างในจ้า
ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ลองลองเข้ามาคุยกันก่อน
จ้าจ้า
แล้วเพลงนี้จะฉันอะไรล่ะทีเนี้ย
ฉันแล้ว
เล็งๆแถวหน้าไว้เผลอเมื่อไหร่กระตุกเลย
เออนมัสการด้วยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
นมัสการครับหลวงพ่อ
สวัสดีครับโยม
แน่เจริญพร
เออจะพูดเป็นพูดเองเลยเจริญพร
อ่าคือว่า
มาทำไมเนี่ยโยมเนี่ย
ที่ฉันมานี่เจ้าค่ะ พอดีว่าลูกชายน่ะจะบวช
อืม
ก็เลยอยากจะพาลูกชายน่ะมาฝากไว้กับหลวงพ่อ
เออ
มาอยู่ที่วัดก่อนจะบวชนะเจ้าค่ะจะได้
โอ้ย ไอ้บวชไม่มีปัญหาหรอกโยมแต่ว่ารอให้ครบกำหนดบวชแล้วค่อยมาก็ได้ตอนนี้วัดเต็มแล้วไหนจะหมาจะแมวไหนจะคนฉันเลี้ยงไม่ไหวหรอกโยม
อยากให้ลูกชายมีสมาธิท่องขันนาคนะเจ้าค่ะ
โอ้ยไอ้ขันนาคเนี่ยเอากลับไปท่องที่บ้านก็ได้ที่วัดฉันเต็มแล้วฉันรับไว้ไม่ไหวหรอกโยมเอ้ย
คิดว่าเมตตาเถอะนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เฮ้ โยมนี่เล้าหรือจริงๆเลย
เจ้าค่ะฝากลูกชายสักคนเจ้าค่ะ
โยมมาค้างที่วัดสักคืนไม่โยมมานอนกับพระสักคืนไม่โยมพระไม่ทำอะไรหรอกโยมจะคอยประโลมจนกว่าโยมจะยา
เฮ้ย
เดี๋ยว
แต่งไว้เลยเหรอ
ขอเข้ามาอีกที
ไม่ได้แล้วไปร้องอย่างนั้น
โยม
เจ้าค่ะหลวงพ่อ เอ่อ
อาตมาคิดว่า
ฝากได้ไหมเจ้าค่ะ
วัดมันก็กว้างขวางนะโยมนะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวลูกโยมเนี่ย นอนกับอาตมาในกุฏิเลยแหละ
อืม
ขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จะอยู่ด้วยกันไหมล่ะ
ฮะ หมายหมายถึงใครเจ้าคะ
ลูกจะอยู่ด้วยไหม
อ๋ออยู่ครับอยู่ครับ
ลูกอยู่เจ้าค่ะ
ก็รู้ว่าลูกอยู่ แม่อยู่เปล่า เอาไหม มีชุดชีนะ
โอ้ นี่เป็นหลวงพ่อนะเนี่ยไม่อยากด่าเจ้าค่ะ
ด่าไม่ได้นะ ฉันพูดทรงศีล
และศีลอะไรเนี่ยเอาผ้าพาดขวามือเนี่ย
อะไรนะ
พาดไหล่ขวาได้ไงเนี่ย
ก็มึงลองพาดไหล่ซ้ายสิ
ทำไม
ก็ต้องไปออกโหนกระแสอีก เอาพาดขวาดีกว่า สีแดงด้วยไม่เหมือนกัน โยม
ถ้าหากว่าหลวงพ่อเมตตา
จ้า
ดิฉันนันทมนะก็ฝากลูกชายเจ้าทุ่งด้วยนะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงจะโยม
ให้หลวงพ่อช่วยสั่งสอนให้ท่องขันนาคด้วยนะเจ้าค่ะ
จะโยมจ้า
เจ้าค่ะ
โชคดีนะตัว
อืม
เนี่ย
แหม
ตัวเธอ
เออ
ตัวเธอกลับบ้านดีๆนะ
กราบลานะเจ้าค่ะ
จ้า
เลยทำตัวดีๆนะลูกนะ
ครับแม่แม่ไม่ต้องห่วงหรอกทุ่งอยู่ได้ครับแม่
อืม
ตั้งใจนะลูก
แต่ว่าแม่อยู่บ้านน่ะถ้าหากว่าต้องการอะไรเร่งด่วนน่ะแม่ก็มาบอกทุ่งได้นะแม่
ได้เลยลูกไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะลูกนะ
ครับแม่ดูแลตัวเองด้วยนะแม่นะ
จ้ะลูกตั้งใจดีๆนะลูก
พี่เต๋าดูสินะ
ครับแม่
เนื้อ
อะไร
เนื้อสันนอกแม่แน่นปั๊บเลย
หลวงพ่อนี่ปากดี
เป็นพระอะไรทำไมอำเก่งจัง
ไม่ใช่
เป็นผีหรือเป็นพระแน่
หิว เป็นพระแต่หิวสเต็กเฉยๆ
นมัสการครับหลวงหลวงพี่
เจริญพร
เฮ้ยมึงไม่ไหว้กูก่อน
ผมก็ต้อง
หลบไปนั่งตรงนู้นที่
ผมก็ต้องไหว้หลวงพี่ก่อนสิครับ
ไม่ต้องรู้มึงต้องรู้แหละฮะครับเดี๋ยวเราเราจะคู่นะมึงนะ
เขาเป็นอย่างนี้แหละโยม ที่วัดชอบผัดวรนุชให้เขากินน่ะ เป็นอย่างนี้เอง
ผมไม่ชอบกิน
หยอกพี่เต๋า
อะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
ผมบอกว่าพี่เต๋านี่เดทสดๆ
เอ๊ะมึงจะไหว้อะไร
ผมก็ไหว้หลวงพี่ก่อนครับเพราะว่า
ไม่ได้
เพราะว่าหลวงพี่เป็นเจ้าของวัดใช่ไหมครับผมก็ต้อง
เขาเป็นเจ้าของวัดแต่กูเป็นคนคุมวัด
ใช่ใช่มึงต้องไหว้พี่เต๋าก่อน
ต้องคอยสรรเสริญนะ
สุดยอดพี่เต๋า
นะวัดนะ
ครับ
วัดต้องเข้าใจใช่ไหม
นี่เรียกฉันวาด เจ้าวาดเนี่ยเขาเรียกวาด ฟังเขา
พี่ชื่ออะไรครับ
เต๋ามึงไม่ได้ยินที่เขาเรียกสามสี่ รอบชื่อเต๋า
ครับครับพี่เต๋า
นะ ถ้าเกิดวันหลังขึ้นมาหา มาหาหลวงพี่เนี่ย
ครับ
ไม่ต้องไหว้เขา ไหว้ฉันก่อน
ใช่ไหว้ฉันก่อน
แล้วค่อยไหว้เขา
อืมฉันนาทีหลัง
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องวางแผนก่อน
ครับ
อยู่ด้วยกันเนี่ยเวลาจะออกเดินบิณฑบาตเนี่ยนะ มึงจะไปสายไหน
ผมเดี๋ยวผมไปสายใต้ก็ได้ครับ
มึงไปสายใต้ไม่ได้
ไม่ได้
สายใต้นะของกู
เอาของเขาของ
เข้าใจหรือเปล่า
เออ
เข้าใจครับ
มึงไปสายเหนือเซ่ เออ ล่อมันเลยพี่เต๋า
ครับ ไป
แล้วก่อนนะถ้ามันเหิมเกิมต้องโดนสุดยอด
สายเหนือก็ได้ครับพี่
กูต้องเหนือเฮ้ยกูต้องใต้ มึงอะเหนือรู้เปล่า
ครับครับครับพี่เต๋า
แล้วเวลาญาติโยมเนี่ยเขาให้ของมามาแล้วเนี่ยถวายหลวงพี่แล้วเนี่ยฮะมึงจะถืออะไรปิ่นโตกับขนมหวาน
เออเดี๋ยวผมถือถุงขนมก็ได้ครับ
เฮ้ย จะได้ได้ยังไง
ครับ
ไปถือปิ่นโตดิขนมหวานของกู
ฮะ มึงให้เขาถือปิ่นโตเขาหนัก
เหล็กน่ะสามสี่โลน่ะมีกับข้าวอีกนะมันหนักไหม
เออเป็นห่วงสุขภาพพี่เต๋าเขา
ครับ
ว่านั่งเฉยๆนะว่า
ผมถือปิ่นโตก็ได้ครับ
เออมึงต้องถือปิ่นโต
ครับ
เนี่ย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 แล้วแล้วพอเนี่ยสมมุติว่ามามาถึงวัดแล้วเนี่ยนะ กำลังจะ แกะกับข้าวและแกะกับข้าวกินกันแล้วสมมุติว่าได้พะโล้มา มีไข่อยู่สามฟองมึงแบ่งไง
แต่งงานรีบบอกเขาดิ
ก็ พี่เต๋า ฟองหนึ่ง แล้วก็หลวงพี่ฟองหนึ่งแล้วก็ผมฟองหนึ่ง
เฮ้ย
คนละฟองไงครับพี่เต๋า
ไม่ได้ เห็นกูไหมเนี่ย
สามฟองไม่ใช่เหรอครับก็
กูตัวเล็กเนี่ยกูตัวเล็กกูกินสองฟอง กูเนี่ยกินสองฟอง
สองฟอง
หลวงพ่อฟองหนึ่ง
ใช่
แล้วผมอ่ะ
มึงซดน้ำดิ
สดดิเด็กใหม่สดน้ำเว้ย
ซดน้ำไป
เอ้ย
ครับ
อยากอยากจะเพิ่มความอร่อยมึงใส่น้ำแข็งหน่อย
ไม่ใช่น้ำแข็งใส แต่ก็กินได้ กินได้เด็กใหม่
ครับผม
เข้าใจไหม
ครับ
จะจัดงานประจำปีด้วยวัดเราเนี่ย
อ่านะ
จะจัดงานประจำปี
เออถ้าเกิดจัดงานประจำปีเนี่ย เราต้องคอยดูแลวัด
ครับพี่
อ่ะมึงจะดูอะไรระหว่างตู้บริจาคกับห้องน้ำ
เดี๋ยวผมดูตู้บริจาคก็ได้
เฮ้ย
พี่ผมว่าเลิกเล่นเถอะ ผมกลัวแม่คนนั้นเสียชีวิต
จะกลัวเสียชีวิตทำไม
แกหัว เราะเกินอัตราพี่
หัวเราะแล้วได้บุญเพราะขำพระ
กลัวต่อมทอนซิลแกอักเสบ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวผมเฝ้าตู้บริจาคครับ
ไม่ได้ มันหน้าที่พี่ เองนะไปห้องน้ำ เข้าใจไหมไปดูห้องน้ำดูว่าใครเข้าใครออก
อ่า
ไม่ได้
ถ้าเกิดรองเท้าใครถอดไว้ข้างหน้าตัดขึ้นซะ เอาไปของวัดเรา
เอ้า ไม่ได้หรอกครับพี่
ทำไม
รองเท้าของญาติโยมเขา
อ้าว ก็วัดเราไม่มีอ่ะ
ก็เดี๋ยวมีโยมมาถวายครับพี่
อะไรมึงจะคิดยังไงถ้าเกิดเข้าห้องน้ำเนี่ย
ก็ อึสี่ฉี่หก ตดแปดครับ
ได้ราคาดีพี่
เออสั่งให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ขายน้ำลมเยอะๆแล้วขายถั่วต้มเยอะๆ
ครับ
ไหน
เข้าใจไหมแล้วถ้าเกิดใครเข้าไปเนี่ยใครไม่ตดเนี่ยมึงไปเคาะประตูบอกตดให้ฟังหน่อย เพื่อเราจะได้แปดบาทมึงเข้าใจไหม
พี่ครับ มาเนี่ย แปดบาทเลยแต่มึงต้องคอยฟังดีๆนะเพราะบางคนน่ะเขาไม่ออกเสียง
แล้วตดยังไง
มันคิดลำบาก
จะไปฟังยังไงล่ะครับ
บางคนมันก็ฟังลำบากบางคนมันก็ดังอย่างเงี้ยบางคนมันก็ดังอีกแบบ
ดังไง
บอด เข้าใจเปล่า
รับทราบครับ
โอเคไหม
ไม่คิดว่าพี่จะกล้า
ครับ
รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องครับพี่เต๋า
เออแค่นั้นแหละ
ล่อแม่ง
ไม่ต้องแม่งเลย
เออมันทำเก่งอะ
มันเก่งอยู่แล้ว
เออรับน้อง
เมื่อต้องรับน้อง
อะเก่งจังเก่ง เออเออ ไง ฮะ ใหญ่มากนะเหรอ ใหญ่มากนะเหรอ ทำไม คุมวัดเหรอ ฮะ พี่เต๋าคุมวัดเหรอ
เดี๋ยวไม่ได้คุมวัดแล้ว เจ้าวัดเจ้าวัด
ใหญ่มากไหม
โอ้ อาวาสลงไปไหนแล้วนะ
หลวงพี่ นิมนต์ครับ
อ๋อ อาตมามาหาที่นั่งสมาธิ
นิมนต์หลวงพี่มาฟังกันเหรอครับ ใหญ่มากนะเหรอ นี่
ไม่รู้เท่าไหร่
ไอ้ทุ่งมาอยู่นี่แล้ว ไอ้ทุ่งเนี่ยนะต้องเป็นคนคุมวัด
ใช่
ต่อไปเนี่ยออกบิณฑบาต
เขาจะคุมวัดแล้วเนี่ย
ไปนั่งไกลๆไป
ฮะ ต่อไปออกบิณฑบาต
ครับ
บิณฑบาตยังไงใครไปสายไหน
เอาพี่ก็ไปสายใต้สิ ทางเหนือน่ะเดินลำบากเขาเดินเองพี่
และถ้าโยมเอาข้าวมาถวายเนี่ยใครถือปิ่นโตใครถือถุงขนม
อ้าวแล้วพี่จะถือปิ่นโตให้หนักทำไมล่ะ ผมถือได้ ทำมานานผมรู้ดี
พะโล้ไข่สามฟองแบ่งกันยังไง แบ่งกันยังไง
แบ่งให้ แบ่งให้ดี
พี่
แบ่งยังไง
ก็พี่สองฟองหลวงพ่อฟองหนึ่งเดี๋ยวผมกินน้ำเองพี่ ชอบเลยชอบเลย
ดี วัดจัดงาน ใครดูตู้บริจาคใครเฝ้าห้องน้ำ
เรื่องเรื่องเหม็นๆนี่ต้องผมเลยนะ
ใคร แสดงว่าดูห้องน้ำ
ครับผม
เก็บตังค์เขายังไง
เอา อึสิบสี่ ฉี่สิบหก ตดสิบแปดครับ
เฮ้ยทำไมมันแพงจังอะ
อันนี้ ผม ผมผมชาร์จค่าไฟ ห้องน้ำเราติดแอร์นะ
ตกลงตามนี้นะ
ได้เลย
ฟังเด็กฟังพี่ทุ่ง
และที่สำคัญ เราเนี่ยเป็นเด็กวัด จะมาบอกว่าคุมวัดและจะมาเป็นใหญ่กว่าหลวงพี่เขาเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
พี่ทุ่งพูดถูก
เจ้าของวัดเนี่ยคือหลวงพี่เขาคือผู้มีพระคุณ เรากินข้าวปูดก้นบาท นะมีชีวิตได้ถึงตอนนี้เนี่ยก็เพราะหลวงพี่เขา
ครับ
เงยหน้าฟังพี่ทุ่งเขาสิ อย่าทำเป็นไม่พอใจนะ พี่ทุ่งมันมองตาพระครับ
เฮ้ย อย่าไปมองหน้าหลวงพี่เขาแบบนั้น
อย่านะ
เราอะเป็นเด็กวัด
อืม
เป็นรุ่นพี่และเกิดว่ามีเด็กวัด รุ่นน้องมาเนี่ยมันจะเอาแบบอย่างที่ไม่ดีได้
แล้วใครเขา
ควรเป็นแบบอย่างที่ดีเข้าใจไหม
เออ ใครจะเคารพกู ไปทำ
เฮ้ย ไอ้เต๋า
เออ
ไปขอโทษหลวงพี่เขาและก็ปรนนิบัติหลวงพี่เขาให้ดีๆทำให้มันถูกต้องเข้าใจไหม
เออ จ้ะ จ้ะ
เขาคือผู้มีพระคุณ
อืม
ไปทำเลย
นั่งลงสินั่งลง นั่งลงไหว้พระมึงเสมอพระเหรอ
ทำให้ดีๆ
พี่ทุ่งมันจะกินพระจ้ะ
ไอ้เต๋า
หลวงพี่เดี๋ยว ขอโทษนะครับ
เออรู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ก็ดีแล้ว
ไปบีบนวดเขา
อะไรที่ผ่านมาน่ะผมไม่ถือหรอก
ทะลึ่งทะลึ่ง อย่านะ มาบีบมานวดตามที่พี่ทุ่งเขาสั่ง
เออ
เร็ว ให้รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่บ้างพี่ทุ่งนี่สุดยอด
ไม่เป็นไรครับหลวงพี่
ฉัน
ดีกันแล้วดีกันแล้ว
ฉันฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
เห็นแบบนี้เราก็สบายใจนะแม่
เมื่อยตรงไหนเนี่ยหลวงพี่
เราเปลี่ยนคนได้จากคนไม่ดีเนี่ยให้เป็นคนดีแบบนี้เนี่ยฉันก็สบายใจ
ตรงนี้ นี่เหรอ
จริงๆแล้วเนี่ย เวลาฉันเห็นใครที่ ทำตัวไม่ดี ก็เนี่ยเห็นไหมอย่างไอ้เต๋าเนี่ย อย่างไอ้เต๋าเนี่ยมันก็เป็นคนดีได้มันเปลี่ยนตัวเองเป็นไงบ้างหลวงพี่สบายไหม
ได้
สบายใจ อย่าคุยกับใครนาน
เมื่อกี้เมื่อกี้ เส้นกระเดือกมันจมฮะ
โอเคสบาย
กำลังดึงขึ้นมาอยู่
เออทำไปต่อไปเรื่อยๆเห็นไหม
พี่ทุ่ง
เนี่ยถ้าหากว่า
ฉันว่าพี่ทุ่งหันมา
อย่างไอ้เต๋าเนี่ยอยู่วัดเนี่ย มันกลับตัวกลับใจได้ ฉันก็จะมีความสุขขึ้นมาอีก
อย่ายก พระไม่ได้นุ่งกางเกงใน
คนเราควรจะได้รับโอกาสใช่ไหมหลวงพี่ เป็นไงหลวงพี่มีความสุขไหมครับ
เดี๋ยวก็สุขติแล้วล่ะ เอางี้นะ
ดีแล้วดีแล้วทำแบบนี้แหละเออดูแล
ลูกเต๋าไม่ต้องนวดมากหรอก โอ้ยอยู่นี่นะอยู่ด้วยกันนะโยมนะ
ครับหลวงพี่เออ
ทุ่งใช่ไหม
ผมชื่อทุ่งครับแล้วก็
อืม
ผมตั้งใจว่า อยากจะบวชให้แม่
จะบวชให้แม่
ใช่ครับหลวงพี่
มีพ่อไหมเนี่ย
พ่อไม่มีครับ
อยากมีพ่อใหม่ไหม
ตอนนี้ เออ
แค่ถามดูความรู้สึกลูก
ตอนนี้ผมก็ คิดแต่เรื่องบวชอย่างเดียวเลย
อืมตอนนี้มันยังบวชไม่ได้เพราะอายุยังไม่ถึงเอาอย่างนี้คอยถือปิ่นโตเดินตามตูดพระไปก่อน
ครับ
นะและในเวลานี้ท่องขันนาคเดี๋ยวให้เต๋าเนี่ยเขาดูแล
เออ
ได้ครับหลวงพี่
เออ
เดี๋ยวเป็นเพื่อนพี่เลี้ยงให้
และตอนนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับผู้ยงผู้หญิงนะตัดทิ้งไปก่อนเลย
อ๋อไอ้เรื่องผู้หญิงเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้คิดอยู่แล้วครับ
ดีแล้วดีแล้ว
ผมตั้งใจว่าผมอยากจะบวชให้แม่ก่อน
เออดีแล้วดีแล้วเอางี้พี่เต๋าฝากด้วยนะ
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวฉันมาฉันไปทำธุระก่อนตามสบายนะ
ครับหลวงพี่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปไหนอ่ะ
เป็นไง
อ้าว ฉันไปธุระเซ่
ธุระอะไร
ฉันต้องไปสังวาสไก่ ไปอาละวาดไก่ แย่เลย
นี่เดี๋ยวไว้ท่องขันนาค
ได้พี่เต๋างั้นก็มีงานวัดต้องกวาดลานวัดอะไรพี่ก็บอกผมได้นะพี่ตามสบายเลยนะพี่นะ
มีเยอะแยะเลย เยอะแยะ
แต่อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องนะพี่
ไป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 
ไป